หลายคนหลายคนเขาไปที่สาม
เห็ดเผาะมาขายนำ
เห็ดเพาะดอนนะจ้าพี่เมื่อไหร่เอาข่อยพี่
ปาด
เห็ดเพาะไทยล่ะว่าแม่นของลาวดอก
จานจานละร้อย
ร้อยเอื้อยเฮ็ดใหม่ๆดูมึงโลด
โลละสามร้อย
แม่นค่ะค่ะ ก่อนได้น่ะยามสิเฮ็ดน่ะดูมึงก่อน เฮ็ดใหม่เฮ็ดเก่าบ่คือกันเด้อ มันเหม็นเสียความรู้สึกสิตายยามไปแกง
แม่นอยู่
เออ งามค่ะอ่อนกระดอกเนี่ยปาก
ช่วงนี้อยู่ตลาดเห็ดเผาะจะหลายเลยจะเด้อเห็ดเผาะมีแต่เห็ดเผาะทั้งนั้นเลย เดี๋ยวร้านนี้ก็ร้านนี้ก็เห็ดเผาะ แต่โลละสามร้อยหมดเลย โอ้ยเว้าถึงโลละอันนี้อันนี้โลละจักบาทจ้ะนี่ โลละสามร้อยโอ้ยเมื่อนั้นคือได้ยินว่าเจ็ดร้อยแปดร้อย
ค่ะอาทิตย์ยานี่
แม่นบ่ แล้วมันลงแล้วแม่นบ่จ้ะ
เจ็ดแปดร้อย
ก็พอพอกินนี่เด้โลละสามร้อยส่วนสิไปหาฮอดโลหนึง
มันเกินกลางมันไล่ไปหมดไล่ไป
ส่วนสิหาได้ร้อยเอ็นโลหนึงเนาะ ไร มีหวกนำจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นหวกเขาเรียก ทางนี้ก็เห็ดเผาะนะคะเห็ดเผาะโอ้อยู่นี่โลละสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
หอมกินห่วยเลยดิ
อันนี้โลละสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะโอ้ยเป็นช่วงช่วงเทศกาลเห็ดเผาะอีหลีเลย มีอีกบ่ทางหน้า จะพาย่างไปเบิ่งจะมีอีกบ่โอ้อันนี้ก็อีกแล้ว เทศกาลเห็ดเผาะนะจ๊ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบคือกัน เอาสองร้อยเศร้าว้าว ปาด อ่อนๆเลย เทศกาลเทศกาล เทศกาลเห็ดเผาะ หลายหลายหลายๆนี่โลนึงบ่จ้ะนี่ บ่ถึงโลอีกต่างหาก ปาดเบิ่งเด้อจ้า
โลสองขีด สองร้อยสี่สิบบาท
สองร้อยสี่สิบบาทโอ้ยพอซื้อพอตายว่าบ่เคยได้เด้อหนูไปหาน่ะเมิดมื้อหนูได้แค่สองขีดได้แกงหนึง เบิ่งเนี่ยใส่เงินซื้อเอาโลด อีหลี ใส่เงินซื้อเอาโลดจ้ะผู้ทางกิน
ใส่ไปอีตูคือบ่ให้
โอ้สุดยอดเลย
ที่ปองมาแรก
นี่แหละลูกมึงเก็บเลย
ตรงนี้เป็นเป็นดอกบักบวบดอกบักบวบจานละห้าบาทโอ้ยพอซื้อกินได้ว่า
เจ้ากินเห็ดค่ะธรรมดาขายสิบขายหา
<laughs> มื้อนี้ก็เจ้ากินเห็ดก็เจ้าบ่กินผักมันบ่จ้ะ
ขายกระโดดขายธรรมดาขาย
หน้าฝนดอกกระเจียวก็ออกน้ำ ดอกกระเจียวก็หลายเด้อจ้ะดอกกระเจียวอันนี้ดอกกระเจียวโคกบ่จ้ะบ่แม่นปลูกแม่นบ่ บ่แม่นเพชรน้ำผึ้งเนาะแต่ว่าสีคล้ายๆกัน อันนี้อยู่ตลาดเด้อจ้ะมาตลาดพามาเที่ยวตลาด อันนี้โลละสามร้อยเห็ด เห็ดเผาะสามร้อย พอล้างแล้วสามร้อย บ่ล้างสองร้อยบัดนี้นี่แฮงย่างมาแฮงถือไกลเข้าไปบัดนี้เนี่ย อันนี้สองร้อยบัดเดียวโอ้ยโพดแล้ว
ล้างออกจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
โอ้อยู่ในจานนี่ร้อยหนึ่งมันบ่จานนี่
จานร้อยเดียว
โอ้ยบ่ต้องไปหาหรอกเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากได้กินกับมาซื้อมาหากินอยู่ตลาดโลด โอ้คือหอม